โอเคครับก็กราบสวัสดีครับ ก็ตามคำเรียกร้อง เอ้ย ตามคำเรียกร้องของน้องๆและพี่ๆครับผม ก็น้องๆถามกันเข้ามาว่า คือเราจะทำสีรถเองได้ยังไง ใช่ไหมนี่ ผมก็เราเลือกรถมาคันหนึ่งเนี่ยวันนี้ผมจะเอา Honda S 2000 เป็นยังไงอะเป็นตัวอย่างดีกว่า ออกแป๊บผิด เพราะว่าหนึ่งเกมมันสามารถทำลายรถเองได้แค่สองคันนะ เดี๋ยวเนี่ยเอา GTR ออกเลยนะนี่เอ้ยเดี๋ยวช้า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 พี่เลือก GTR นะ ก็กดเข้ามาในโรงรถ กดไปตรงนั้นรูปเบาะซ้ายมือสุดเลย กด โอเค แล้วก็จะเห็นสี่เหลี่ยม 6 อัน กดไปอันแรกที่เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมนะ นี่แล้วก็ถ้านี้คือลายที่มันกำหนดมาแล้วนี่แต่ถ้าเราจะเลือกลายเองก็ต้องกดไปที่นี่ กดเนี่ยที่มีดินสอเนี่ยเราก็กดไปตรงสีเขียวอะสีเขียวมุมซ้ายมือเห็นปะ EDIT กดเข้าไปเนี่ยอันนี้คือพี่ทำลายไว้แล้วแต่ว่าถ้าแบบเข้ามาแรกๆที่น้องๆพี่ๆเข้ามาแรกๆอะเข้ามาก็จะเจอแบบนี้ก่อนเลย ก็สมมติถ้าจะแต่ง อันนี้ก็ทดลองก่อนนะ ถ้าอยากได้ลายคาร์บอนสมมติอยากได้ลายคาร์บอนเนี่ยกดไปตัวที่จำเนี่ยแล้วก็เลื่อนเห็นปะเลื่อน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 นี่นะนี่คาร์บอนปึ๊บทำลายคาร์บอนก็แปะไปก็อยากได้อะไรคาร์บอนขาวคาร์บอนดำคาร์บอนเหลืองก็ว่ากันไปเนี่ยปึ๊บอันนี้พี่ลอง test ให้ดูก่อนนะอันนี้แบบปึ๊บประมาณนี้นะเดี๋ยวไม่ติดสักปึ๊บอันนี้ test ให้ดูก่อนนะประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บนี่อันนี้คือ test ให้ดูก่อนปึ๊บนี่ประมาณนี้นะถ้าแบบอยากได้แบบถ้าขยันจัดถ้าแบบปึ๊บปากกามันเดียวไปเรามาปรับตรงนี้เห็นปะที่มีลูกที่มีขีดจุด3จุดเรามาปรับจุดเป็น2จุดปากกาจะช้าลงถ้าจุดเดียวคือช้าเลยดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเราอยากได้แบบคาร์บอนทำมือ handmade ปึ๊บถ้าขยันนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ประมาณนี้ถ้าอยากพ่นสีพ่นสีก็สีอะไรเด็กก็ปรับให้มันเร็วขึ้นหน่อยปึ๊บปึ๊บปรับพ่นสีแป๊บสักครู่แล้วก็ปรับพ่นสีง่ายๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ก็สีขาวแบบพ่น ประมาณนี้เดี๋ยวจะได้เสียเงินก็พ่นไป ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  สีขาว นี่พี่รักประเทศไทยมาก พี่รักประเทศไทยพี่ก็ต้องทำสีไทยปึ๊บธงชาติไทย ปึ๊บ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 ด้านล่างเอาสีดำนั้นนะ ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บสมมติเราทำสีเสร็จปึ๊บเรามากดเห็นขยะตรงกลางเราไม่กดเรามาขยับ มากดขวามือกดเย็ดเพื่อเซฟ แล้วก็กดออก สามขีดด้านบนมุมซ้าย กดเย็ด เรากลับแล้วก็มากดที่เดิม แล้วเราก็มากดตรงนี้ ทำสีเสร็จปุ๊บนะกด EQUIP กด ก็ได้ลายตามที่ เราทำ ตามนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ ประมาณนี้นะประมาณนี้